สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำเมนูง่ายๆนะคะ ตอนเช้านะคะ เมนูต้มยำปลากระป๋องนะคะ ก็เครื่องก็มีที่เห็นนี่นะคะ ต้มยำในต่างแดนเครื่องมีแค่นี้นะคะ นี่ค่ะปลากระป๋องนะคะ น้ำกำลังเดือดค่ะ เดี๋ยวเราก็มาใส่ตะไคร้ใบมะกรูดก่อนนะคะ ไคร้ลงไปแล้วนะคะ ตามด้วยพริกเนาะ พริกนะคะ หัวหอม ไม่มีมะเขือเทศค่ะ ต้มยำตามมีตามเกิดนะคะ ต้มยำปลากระป๋องตามมีตามเกิดมีอะไรใส่อันนั้นนะคะ ชีวิตในต่างแดนเนาะ ก็ นี่ค่ะใส่ลงไปแล้วนะ เราใส่เกลือไปนะคะ เราจะบีบมะนาวค่ะวันนี้ นี่ค่ะ ต้มยำปลากระป๋องตามมีตามเกิดนะคะ เดี๋ยวเรารอสักพักหนึ่งนะคะ เราใส่ปลากระป๋องไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มารอ ชิมแล้วก็เติมมะนาวค่ะ เดี๋ยวเราก็ใส่น้ำปลาลงไปหน่อยนะคะ แค่นี้นะคะ ก็เดี๋ยวรอให้ก็เดือดเราก็จะมาชิมแล้วก็จะเติมมะนาวนะคะ นี่ค่ะ ต้มยำปลากระป๋องต่างแดนค่ะ มีอะไรก็ใส่อันนั้นลงไปนะคะ ต้มยำปลากระป๋องของเราก็เสร็จแล้วนะคะค่ะ เสร็จนะคะ ต้มยำปลากระป๋องมีอะไรก็ใส่อันนั้นนะคะ บีบมะนาวตามใจชอบนะคะ มะนาวบีบตามใจชอบนะคะ ชอบเปรี้ยวก็เปรี้ยวนะคะ ชอบหวานก็หวานนะคะ ใส่หวานนะคะ เราก็จะใส่แค่2ชิ้นก่อนนะคะ ต้มยำนะคะ น้ำเยอะนะคะ น้ำเยอะซดน้ำร้อนๆนะคะ ต้มยำของเรานะคะ เสร็จแล้วนะคะ ต้มยำปลากระป๋องง่ายๆของเรานะคะ ค่ะปลากระป๋องนะคะ ชิ้นใหญ่ๆนะคะ เรียบร้อยนะคะ รสชาติก็กำลังอร่อยนะคะ ชอบเปรี้ยวใส่เปรี้ยวนะคะ ชอบหวานใส่หวานนะคะ ประมาณนี้นะคะ เราไม่มีผักชงผักชีนะคะ มีอะไรก็ใส่อันนั้นนะคะ ขอบคุณนะคะที่มาติดตามรับชมนะคะ